สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ประวัติศาสตร์นาฬิกาจากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่าถึงนาฬิกาที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของ Formula One อีกครั้งนะครับ Sebastian Vettel นะครับ เกิดเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม ปี 1987 นะครับ เขาเป็นอดีตนักแข่งรถ01 ชาวเยอรมันนะครับ ระหว่างปี 2007 ถึงปี 2022 ให้แก่ทีม BMW Sauber Ferrari แล้วก็ Aston Martin นะครับ ช่วงหลังเขาก็มาขับรถให้กับทีม Red Bull นะครับ ในปี 2010 แล้วก็ปี 2011 ถึงปี 2012 นะครับ แล้วก็คว้าแชมป์ 4 สมัยติดต่อกันยาวนานถึง 4 ปีนะฮะ จนมีนาฬิการุ่นหนึ่งนะครับ ที่เอาเขามาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ได้แก่นาฬิกา Casio นะฮะ ในรุ่น EDIFICE Red Bull นะฮะ ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ก็จะเป็นรหัส Ref EF543D-1AV นะครับ ซึ่งจะมีรูปภาพอยู่เบื้องหลังนะครับ จะเป็นรูปแสดงสัญลักษณ์ของ Sebastian Vettel นะครับ ที่ใส่เสื้อ Red Bull ร่วมกับคอนเซปต์ของนาฬิกาที่เอามาทำหน้าปัดนะครับ เป็นชุดรถแข่ง ซึ่งมีสเกลจับเวลาแบบ tachymeter นะครับ ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิการะบบควอตซ์ที่มีระบบจับเวลาหรือว่า chronograph แบบจับเวลารอบรถได้นะครับ ซึ่งอันนี้เราอยู่กับนาฬิกาเรือนจริงที่ลูกค้าส่งมา service ล้างเครื่องแล้วก็เปลี่ยนถ่านนะครับ รวมถึงการเปลี่ยนซีลยางกันน้ำยกชุดเลยนะฮะ รวมไปถึงปุ่มกดนะครับที่ทำการล้างใหม่แล้วก็เปลี่ยนซีลยางใหม่ เรียกได้ว่าเป็นการ service ใหญ่อีกแล้วนะฮะมาดูขั้นตอนการ service นาฬิกาเรือนนี้กันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ไม่ว่านาฬิกานั้นจะเป็นระบบควอตซ์หรือว่าระบบ automatic นะครับ เราจะทำการเช็คสภาพก่อนนะครับ ว่านาฬิกานั้นมีอาการเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็เสียหายมากน้อยเพียงใดนะครับ เช็คปุ่มกดเช็คการทำงานของนาฬิกานะครับ ว่ายังเดินอยู่ไหมนะครับ ถ้าหยุดเดินก็แปลว่าถ่านในตัวเครื่องนั้นหมดแล้วนะครับ จึงได้ทำการถอดถ่านเดิมออกมาก่อนนะครับ ถอดชุดหน้าปัด ถอดชุดเข็มออกมาเพื่อเตรียมการล้างทำความสะอาดหรือที่เรียกกันว่า overhaul นะฮะ อันดับแรกเราต้องตัดพลังงานที่ยังคงเหลืออยู่ในถ่านก่อนนะครับ โดยการถอดถ่านชุดถ่านออกมานะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องในตระกูล OS นะครับ ผลิตโดยบริษัท Citizen นะครับ หรือที่เรียกกันว่าเครื่อง Miyota OS นะครับ จะเป็นเครื่องแป้นเครื่องจะมีแผ่นพลาสติกสีเทานะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เช่นตระกูล OS02 OS05 นะครับ จะมีความแตกต่างกันอยู่ที่ตำแหน่งการวางจักรที่หน้าปัดนะครับ การวางชุดเข็ม เข็มจับเวลาต่างๆนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 12 9 แล้วก็ 6 นะครับ หรือจะเป็น 3 6 แล้วก็ 9 นะครับ จะแตกต่างกันไปตามหมายเลขของเบอร์เครื่องนะครับ แล้วก็จะมีชิ้นส่วนอยู่มากมายเลยนะครับ เครื่องตัวนี้จะต้อง service โดยการถอดชุดแป้นทับจักรนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ 3 ชั้นนะครับ ชั้นแรกจะเป็น ภาคเดินของนาฬิกานะครับ ส่วนชั้นที่ 2 นั้นจะเป็นชุดจับเวลานะครับ ก็จะอยู่ด้านในนะครับ ถ้าหากจะ service ในชุดเข็มชุดจับเวลานั้นต้องถอดรื้อออกมาอีกครั้งนะครับ เพื่อจะทำการ service นะครับ เราต้องไปทีละชั้นนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะฮะ แล้วก็ชั้นล่างจะเป็นชุดตั้งเวลาทั้งหมดของนาฬิกาหรือชุดภาคด้านหน้านะครับ แต่ทำการรื้อมาจากชุดด้านหลังนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจักรแบ่งหรือว่าชุดตั้งเวลาเสียนะครับ เราต้องรื้อทุกชิ้นส่วนออกมาเพื่อจะแก้ไขในจุดนั้นจุดเดียวนะครับ ทั้งชุดเลยนะฮะ และจะเป็นความยากและความท้าทายของเครื่องรุ่นนี้นะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนกับเครื่องควอตทั่วไปเลยนะฮะ ถ้าเป็นเครื่องควอตทั่วไปเป็นชุดจับเวลานะครับ จะมีแค่ชุดแป้นชุดเดียวนะครับ และก็จะอยู่ด้านบนแป้นเครื่องหรือว่าสะพานทับจักรนะครับ แค่ชุดเดียวนะครับ แต่ชุดนี้มี 3 ชุดนะครับ เพราะฉะนั้นการ service ต้องไม่มีคำว่าพลาดเลยนะครับ ถ้าพลาดต้องรื้อออกมาเพื่อจะประกอบใหม่นะครับ ไม่มีทางลัดนะฮะ ไม่มีวิธีลัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทางลัดคือทางตรงเท่านั้นนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้เบอร์นี้นะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่การ service เครื่องรุ่นนี้นะครับ ทางทีมช่างก็จะเห็นตรงกันว่าเป็นเครื่องครูนะฮะหรือเป็นเครื่อง basic ในการ service ทั่วไปเลยนะฮะคือเครื่อง Miyota นั่นเองนะฮะเป็นเครื่องที่มีความทนทานค่อนข้างสูงนะฮะถ้าน้ำไม่เข้าจะไม่เสียเลยนะครับเมื่อผ่านขั้นตอนการ service ล้างเครื่อง overhaul นะครับแล้วก็เปลี่ยนซีลยางกันน้ำไม่ว่าจะเป็นฝาหลังหรือว่าปุ่มกดนะครับที่ได้ทำการล้างมาใหม่นะครับเราก็จะนำมาประกอบนะครับเข้ากับตัวเรือนแล้วก็ทดสอบการทำงานเป็นระยะเวลา 2 วันนะครับเรือนนี้นะฮะรวมถึงการเขียนตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือฟอนต์ต่างๆ ตัวเลขที่อยู่ณตำแหน่ง bezel นะครับให้กลับมาเหมือนใหม่นะครับตามภาพเลยนะฮะจะดูดีกว่านาฬิกาก่อนที่จะทำการ service อย่างแน่นอนนะฮะและนาฬิกาเรือนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับพร้อมที่จะส่งงานกลับไปถึงมือลูกค้านะครับแล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับที่สนใจจะมาใช้บริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์ไม่ว่านาฬิกาของท่านจะเป็นแบรนด์อะไรนะฮะไม่ว่านาฬิกาของท่านจะเป็นระบบอะไรนะครับก็สามารถ service ได้ที่นี่ที่เดียวที่ Modify Watch Company Limited นะครับเราดูแลนาฬิกาของท่านยิ่งกว่านาฬิกาของเรานะครับแล้วก็นอกจากนั้นเรายังรับประกันให้กับท่านเป็นระยะเวลา 1 ปีนะครับสามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited นะครับแล้วก็อีกช่องทางจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ www.modify-watch.com นะครับแล้วก็สามารถนำนาฬิกาสุด jogging ของท่านนะครับมา service ถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับพิกัดร้านจะอยู่ที่ถนนยานนาวาตัดใหม่พระราม 3 นะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ รวมถึงสาระดีๆ เกี่ยวกับนาฬิกาที่เรานำมา service นะครับและตอนนี้เรามีประวัติศาสตร์นาฬิกาให้ติดตามนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ